สวัสดีครับมาพบกับ PumpChi Channel นะครับ วันนี้ผมมีหลอดไฟ UV โอโซนนะครับ จะมารีวิวให้ดูว่าเจ้าหลอดไฟตัวนี้มันฆ่าเชื้อโรคจริงไหม แล้วมันคุ้มไหมที่เราจะซื้อมาใช้ ตัวนี้ก็เป็นหลอดไฟ UV บวกโอโซนนะครับฆ่าเชื้อโรค ตัวหลอดไฟมันจะมี2แบบ มีแต่แสง UV อย่างเดียว แล้วก็มี UV บวกโอโซนด้วยนะครับ เวลาเราเปิดก็คือห้ามอยู่ในห้อง ห้ามอยู่ในรัศมีของมัน ควรจะเปิดทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงหรือ1ชั่วโมงนะครับ เมื่อเวลาเราไม่อยู่บ้านไม่ควรจะอยู่ณบริเวณนั้นเวลาที่เราเปิดการใช้งานนะครับ เพราะว่ามันจะฆ่าเชื้อโรครวมถึงฆ่า เซลล์อะไรต่างๆ ซึ่งมันอาจจะมีผล ต่อร่างกายเราด้วย เวลาผมใช้ก็คือผมก็ไม่อยู่ห้องไม่อยู่บ้านแล้วก็เปิดทิ้งไว้ สักครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งพอกลับมาแล้วก็ปิด โอเคเดี๋ยวผมจะมารีวิว แต่จะไม่ได้ตั้งให้ดูนานนะครับ เพราะว่าแสงมันค่อนข้างอันตรายนิดนึง หลักการทำงานก็ไม่มีอะไรเราแค่เปิดทิ้งไว้แค่นั้นเองครับ เปิดทิ้งไว้ปุ๊บพอกดปุ่ม power เนี่ย30 วิ มันจะนับถอยหลัง เห็นไหมครับ มันก็เหมือนเป็นนับเวลาเตือน เพื่อให้เราเนี่ย เตรียมตัวที่จะออกไปข้างนอก แล้วก็อย่าจ้องแสงมันเวลาที่เครื่องมันติดนะครับ เพราะมันอันตรายต่อดวงตา เจ้า UV กับโอโซนเนี่ยมันก็จะฆ่า พวกนี้ไปโดยอัตโนมัติเลย เราก็ไม่ต้องไปทำอะไรมัน ทุกคนลองไปหาซื้อกันได้เดี๋ยวผมจะ บอกราคาก็ประมาณ 1,400 ครับ ราคาของเจ้าตัวนี้ รุ่นท็อปสุดครับ โอเคครับ ก็วันนี้แค่นี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย